อ่าเขาวางเครื่องนี้นะครับด้วยเทอร์โบ เป็นมิกดิจิตอล ยู ไอ พี่น้องเบิ้งสิเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่พี่น้อง ยู ไอ ยี่สิบสี่เทอร์โบครับพี่น้อง เทอร์โบนั่นคือเซตหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อขอบคุณคร
ขอบคุณคั่ะ
บ
ยังไม่ทันกินเหล้า ก็แหง
เปิดค่อยไปแล้วดูแล้ว
เรียบ
ดีค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
น้องบีสาวลาวค่ะ
บ่าวไทยครับ
บ่าวไทยไพศาลจ้า
มื้อนี้พาน้องบีมาขนลำโพงเลยพี่น้อง เพราะว่ามีงานด่วนเข้ามานะครับ งานด่วนเข้ามาช่วงบ่ายติดต่อมา มาเอิ้นบ่าวไทยสิ ไปงานเครื่องเสียงนะครับช่วงบ่ายแล้วก็น้องบีเฝ้าออฟฟิศคือเก่ามื้อวันพุธครับพี่น้อง มื้อนี้ก็
มื้ออื่นวันพุธ
มื้ออื่นมื้อวันพุธแม่น
ไปมื้ออื่นบ่
ไปมื้ออื่นจ้ะ
นึกว่าไปวันศุกร์
ครับมื้อนี้ก็อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีแนะนำ อุปกรณ์ที่คนไปมื้ออื่น อ่ะเดี๋ยวคนมาอ่ะน้องบีไปฮัด อันนี้จะไปมื้ออื่นก็ มีลำโพงตัวนี้ครับ เป็น เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ พี อาร์ เอ็กซ์ เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ แปดร้อยนะครับเขาจะเตรียมไป สองใบครับพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเจ้าภาพเพิ่นเช่าเครื่องเสียงสองชุดนะครับเป็นสองบูธมื้ออื่นจัดงานอยู่ที่ Impact เมืองทองธานี Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเป็นการจัดบูธของชาวต่างชาตินะครับที่เพิ่นมาจัดบูธทุกปีนะครับเบิ่งก็สิมีการใส่ไม้ลอยกับการเล่นดนตรีโฟกซองมื้ออื่นครับชุดนี้ก็สิเป็น ชุด พี เอ นะครับ อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยว ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิได้ไปหรือเปล่าถ้ามันมีช่องเบิ่งครับมื้อนี้ก็เลยเตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขนขนของก่อนครับพี่น้องขนของก่อนของท่านนี่เบิดอยู่ครับ แข็งแรงมากแข็งแรงมาก ผมเอากล้องมา
โอ้ยมือตื้อๆอยู่
สวัสดีครับพี่น้องเอ่อวันนี้ก็ เอ่อจัดแจงลำโพงนะครับเนาะที่ลำโพงที่พี่น้องเห็นอยู่กับสิมีลำโพง เจ บี แอล นะครับ Eon แปดร้อย พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ Eon พี อาร์ เอ็กซ์ แปดร้อยนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นลำโพงเทอร์โบครับพี่น้อง หันมาพี่ ครับพี่น้องเทอร์โบ ไอ คิว สิบสองนะครับเนาะเป็นดอกสิบสองนิ้ว อย่างอื่นมีงานนะพี่น้องเนาะมีงานด่วนเข้ามาก็จะจัดเป็นสูตรโฟกซ่องให้กับลูกค้าเนาะครับเนาะผมนี่ใส่เป็นสองบูท ใส่สองบูทก็คือใส่เครื่องเสียงสองชุดนะครับเนาะชุดหนึ่งตัวนี้เป็น Eon Turbo เออ Eon ที่แต่ปากที่แต่ Eon ไหมนี่พี่น้อง Eon อยู่นี่
มันบอกง่ายมั้ง
หันมาหันมา พี่น้อง Eon อยู่นี่แต่ว่าบ่ได้เอาไปติดแต่ปาก Eon นั่นวะ นี่แหละที่ผมบอก Eon มาใหม่ เทอร์โบนะครับ ไอ คิว สิบสองนะครับเนาะบูทหนึ่งผมมีใส่เป็นชุดนี้ครับเป็นเทอร์โบใบนี้กับใบนี้ นี่ครับ อีกบูทหนึ่งอีกบูทหนึ่งผมใส่เป็น เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ แปดร้อยนี่ครับเป็นอีกบูทหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาเสียบปลั๊กไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ ผมอยากจัดของให้มันครบก่อนจัดของให้ครบเพราะว่าไปหน้างานมันจังสิบ่ได้ อ่าวุ่นวายนะพี่น้องเนาะงานมื้ออื่น เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กก่อนมา มาข้างหลังมา อ่าตัวนี้เป็นปลั๊กของ เจ บี แอล ครับ ปึ๊บอ่า เจ บี แอล เดี๋ยวจะเก็บครับปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ นี่ พี เอ ครับที่นี่ ที่นี่เป็นของ Eon ที่นี่ปลั๊กตัวนี้พี่น้องคันแม่นคันแม่นบ่บอกก็สิบ่ฮู้ว่านี่คือปลั๊กนี่คือปลั๊กปลั๊กลำโพงมันจะเป็นหัวแบบจังซี่ครับ เป็นปลั๊กเลยครับพี่น้อง คันแม่นเว้าถึงก็คือปลั๊กไฟเฮานี่แหละ แต่มันสิเป็นปลั๊กพิเศษเพื่อบ่ให้มันหลุดพี่น้องมันสิบล็อกไว้นี่คือปลั๊กไฟนี่แหละพี่น้อง
เสียบเข้ากุบแน่นกับ
ปึ๊บแล้วก็หมุน มันก็สิบ่หลุดพี่น้องยามดึงออกจังซี่นะครับ ไม่ safety กว่า นี่คือเอ่อเทอร์โบครับอีกอันนึงคืออยู่พุ่นอยู่นี่ก็ได้ พี่น้อง เสียบไว้ อ่าตัวนี้เป็น เอ่อใส่เป็น พี เอ นะครับตัวนี้เทอร์โบตัวนี้ก็ใบ เอ่อสายสุดนะครับใส่เป็น พี เอ บูทหนึ่งนะครับตัวนี้ก็อีกบูทหนึ่งสองสุดนะครับ ใส่เป็นสองสุดมือเป็นตีเหรียญสามสิ่งก็คือมีกีตาร์กลองไฟฟ้าแล้วก็นักร้องครับ
งานเลิกจักโมงคะ
สองบูทเลิกบ่โดนครับแป๊บเดียวเลิกสองทุ่มครับ
สองทุ่ม
แป๊บเดียวเลิกสองทุ่มครับมื้ออื่นงานอิมแพคเมืองทองธานี เป็นงาน Impact เมืองทองธานีที่เอ่อพี่น้องอาจจะเคยได้ยินครับว่าเขาจัดบูธ จัดกิจกรรมบูธชาวต่างชาติเพิ่นมา ตัวนี้เป็นลำโพงมอนิเตอร์นะครับตัวนี้เป็นลำโพง passive ครับ ผมมักแห้งอีหลีส่วนตัวผมมักส่วนตัวแห้งครับ เป็นเลน โฟกซ่องนี่ แจมเลยครับจังสีเลยนะครับ เจ บี แอล passive นะครับ ดอกสิบสองนิ้ว เจ บี แอล เสียง ผมมักแห้งเลยครับมันบ่ได้ออกแบบผิดเพี้ยนเนาะบ่เป็นยานโลกก็บ่หลายยานให้ก็บ่หลายแล้วก็ ขับเสียงครับด้วยลำโพงเอ้ยลำซับข้าวครับ X X X L I ครับ ตัวหนึ่งก็ สามหมื่น สองสามหมื่นครับตัวหนึ่ง ข้าวแพงแห้ง นะครับนี่คือในส่วนของมอนิเตอร์นะครับจริงๆผมมีเป็น active อยู่ครับแต่ว่า เอาไปปรับ sound แล้ว มันวุ่นวายครับ มอนิเตอร์แค่มันลำโพงบ่บ่บ่แฟตเนี่ยเปิด เอ่อเบสหลายหรือว่า low หลาย high หลายเนี่ย ขี้ข้านคัดพี่น้องถามว่าคัดได้บ่คัดได้แต่ว่า มันเสียเวลาพี่น้องแล้วก็ นักดนตรีก็เสีย feel พร้อมพี่น้องนี่ละ ชุดนี้ผมก็สิเอา มอนิเตอร์ตัวนี้ไปแล้วก็ใส่ เอ่อ power ของข้าวครับ อีกตัวนึงก็ เป็น เจ บี แอล กันครับมือมือคือเก่าคือเก่าแล้วครับตัวนี้ก็คือ เอ่อ เจ เอ็กซ์ สองร้อยครับดอกสิบสองนิ้วเป็นมอนิเตอร์ถามว่าใครแม่นเอาเป็น active ไปได้บ่เป็นมอนิเตอร์ได้ครับแต่ว่า ผม บ่มักส่วนตัวนักดนตรีก็ รับรองว่าผมจัดให้ยิ้มอย่างเดียวครับสุดยอด เป็น active ครับเฮ้ยเป็น passive เป็น passive นะครับ อันนี้ก็จะอ่าเป็น folk song นะครับเป็นสองใบเป็นนักร้องแล้วก็เป็นของกองครับกีตาร์แล้วก็นี่ก็สองใบนะครับนี่นี่ใบหนึ่งผมบ่ได้ต่ออีกนี่นี่อีกใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งก็อยู่พี่ครับ พี่ นี่ครับอีกใบหนึ่งหลายใบครับมีหกใบ อันนี้เป็นลำโพงคันแม่นไผมักเล่นลำโพงนะครับไผมักเครื่องเสียงก็สิเข้าใจนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็นลำโพง active มันมี power ในตัวแต่ว่าผมบ่ไปครับผมบ่ไป ผมบ่ไปครับ จัดการจัดการบ่ค่อยแจ่มนะครับ นี่เอาตัวนี้ไปเลยครับเป็น passive ขับผ่านผ่านเสียงด้วย power ข้าวพี่น้องแจมแจกแซ่บบอกเลยคำเดียวว่าแจมอย่างเดียวครับ อ่ะพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวอุปกรณ์ที่เตรียมไปมืออื่นกับประมาณนี้ครับ พี เอ คู่นี่ของ เจ บี แอล แล้วก็คู่นี่แล้วก็ตัวนี้ของเทอร์โบพี่น้องมืออื่นออกงานสองบูธครับผมมือพร้อมกันนะครับสองบูธที่กันก็ใส่มือตอน เอ่อ ยู ไอ Soundcraft ยู ไอ สิบหก แล้วก็ Soundcraft ยู ไอ ยี่สิบสี่ครับผมบับผ่านมิกสองเครื่องพี่น้องโอเคถือว่า เอ่อ เอ่อเช็คของเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวขนขึ้นรถก่อนครับท่านขนขึ้นรถก่อนครับเพราะว่ามื้ออื่นไปงานช่วงบ่ายพี่น้อง ข้างหลังเป็นลำโพงซับเด้อพี่น้อง งานนี่เขาบ่ได้เขางานนี่เขาบ่ได้เขาจะเอาบริจาคครับบ่ได้เอาไป ครับนี่ได้รับลำโพงซับของ เจ บี แอล เลยพี่น้อง นี่ สาวลาวน้องบีนะครับก็ซอยงานนะครับซอยงานอยู่ตลอดนะครับขยันแห้งนะครับซอยงาน เจ็บคอแห้งขยันซอยงานนะพี่น้อง ซอยกันทำมาหาเงินเนาะพี่เนาะ ไอพี่น้องขอเวลา เก็บของต่อเลยพี่น้องลุยเก็บของครับ
ระวังกระเด็นโดนรถเขานะหินน่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเยอะด้วย
เรื่องจริงมันจำมันทรมาน นี่ง่ายๆไปเอาไปนะ
อย่ารีบไป ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ผมเตรียมไปงานมื้ออื่นนะครับงานอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับเดี๋ยวบรรยากาศในงานเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมสิเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับเนาะตอนนี้สาวลาวเพิ่นก็ขึ้นไปอาบน้ำมันดึกแล้วครับผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะไปเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจสำหรับสาวลาวบ่าวไทยนั่นนะครับเด้อพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ